สงกรานต์โผล่เคลื่อนไหวกลางไอจีแอฟทักษอรร่วมเฟรมครั้งแรกด้วยกันหลังหย่า โมเมนต์แรกดีต่อใจ สงกรานต์เตชะณรงค์เคลื่อนไหวกลางไอจีแอฟทักษอรหลังร่วมเฟรมกันครั้งแรกหลังหย่าไอจีแทบแตก แอฟทักษอร ภักสุเจริญ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกสาวน้องปีใหม่เพียงลำพัง แต่ทางด้านแอฟทักษอรก็ไม่ได้ตัดขาดความสัมพันธ์กับครอบครัวฝั่งอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ โดยแอฟทักษอรก็ยังส่งลูกสาวไปหาบ้านเตชะณรงค์ในทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ ทำให้น้องปีใหม่ก็มีความสนิทสนมกับครอบครัวของคุณพ่อ ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตโผล่ถามสงกรานต์เตชะณรงค์กลางไอจีหลังไม่มีรูปคู่น้องปีใหม่นานแล้ว และล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรร่วมเฟรมอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ครั้งแรกหลังจากเลิกลากัน โดยทางด้านแอฟทักษอรค่ะได้ไปที่บ้านเตชะณรงค์และได้มีการร่วมเฟรมสงกรานต์คุณปู่ไพวงศ์คุณย่าภัสราและน้องปีใหม่อีกด้วยเรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตดีใจที่ได้เห็นภาพครอบครัวอีกครั้ง และงานนี้ทางด้านอดีตสามีอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์เคลื่อนไหวกลางไอจีแอฟทักษอรโดยทางด้านสงกรานต์เตชะณรงค์ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าขอบคุณครับ และมีอิโมจิรูปยิ้มเปี่ยม เรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักที่ได้เห็นครั้งแรกหลังหย่าเลยก็ว่าได้